ลด ยี่สิบเจ็ด กิโล ด้วยแมคโดนัลด์หุ่นสวยได้ด้วยวิธีง่ายๆ John Cisna เปลี่ยนหุ่นอ้วนนุ้ยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ไปเป็นผอมเพรียวที่ เก้าสิบเก้า กิโลกรัม ได้อย่างง่ายๆ ในเวลาเพียงแค่ หก เดือน ด้วยวิธีไหนนะหรอ ด้วยการรับประทานอาหารจากแมคโดนัลด์ทั้งวันทุกวัน เดิมทีคุณครูวิชาวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนมัธยม Iowa คนนี้เพียงแค่ตั้งใจจะทำการทดลองสำหรับการสอนของเขา แต่ว่าความบังเอิญเนี่ยนำไปสู่น้ำหนักที่ลดฮวบห้าเกือบ สิบเจ็ด กิโลกรัมภายในเวลาแค่ เก้าสิบ วัน สร้างความสุขสมอารมณ์หมายจนเขาติดใจ แล้วก็ใช้วิธีลดน้ำหนักเนี้ยต่อไปอีกตั้ง สาม เดือน เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับไดเอทพิเศษนี้ ไม่บอกก็รู้ว่าแมคโดนัลด์ได้ให้การสนับสนุนการปรากฏตัวของเขาทั่วประเทศ ในฐานะโฆษกของบริษัท เขาเน้นว่าคุณสามารถจะทานอะไรก็ได้ที่ต้องการ แค่ต้องจำไว้ว่าเอาเข้าแล้วอย่าลืมเอาออกด้วย ที่แปลว่า สนุกปากแล้ว อย่าลืมออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่กันด้วยนะคะ ใครจะลองบ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ